สาวเดือนว่าพอปลาขอนแล้ว มันนี่ก็ลงทงหากบหาปลาขอนคือเก่าเด้อครับผม ให้สาวเดือน
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับผม อ่าพี่น้องมาลุ้นกันสาวเดือนว่าเห็นปลาขอนครับผม
มา นี่มาเปิดกบกับพ่ออีกแล้ว ตาขอนแจหน่อยหน่อย
ใช่สาวเดือน คือเงียบๆแต่ อู้นั่นดินั่นดิมีอยู่มีอยู่
นี่เลยอ่ะ นี่
โอ้โห
นี่เป็นยังวะ
ว้ายหมาอีกแล้วพี่น้อง
ถึงว่าอยู่กลาง
อุ้ยลองรถไถเนาะนี่ลองรถไถ
ไม่หลงมาไถเลย มาจับไม่ได้ไปเอาถุงมือก่อนสักข้าง ดู
โอ้ยพี่น้องนี่ครับผม อุ้ย ลักษณะนี้อยู่ใต้เฟืองแน่นอน เดี๋ยวเสาเดือนรอเสาเดือนครับผมแป๊บนึง เสาเดือนพร้อมแล้วลุยนี่กัน
กล้าวอนจังหน่อย
ถ้าออกจับง่ายเนาะ
พุดโดดลงไปแล้ว
อู้นไปในถังแล้ว
พุดไปแล้ว อืม
อู้หลายตัวละเสาเดือน
เงาว่ะ ดินเดือดเดือดเดือดนี่เบิ่งปลาเข็งไง
อืม
ก็มี
น้ำที่แห้งแล้วเนาะ
มาอยู่เจาะหนึ่ง ที่ได้ ปิ่งหนึ่งหมดแล้ว
อู้ยปลาเข็ง
โอ้ยเลยเลย
อู้ยตัวใหญ่
<laughs>
อู้
เต็มเลย
ได้ทอดอยู่ได้ทอดอยู่
เช้าเลย มาไอ้
อ่ะเราเดินต่อไปนั่งฟังผุดเด้อ อือ
โอ้นี่ก็มีตัวนี้
ไป
นี่
เออลีเอง
ลุย
โอ้ลุยมาฟังเสียง
มาฟังจ้ะ แล้วเป็ดมัน นี่ อือ
อู้ตก
เพิ่นสิบื้นละเด้นี่เพิ่นสิบื้นไปหากันละเด้
อืมเต็ม โอ้
ห่วยเจ๊หน่อยๆด้วยนี่
มาขอนมองเดียวเนาะ
หันเฮาบ่มานี่ก็แหงน้ำหมด ตายหมดพี่พี่เพิ่งขึ้นมา
นี่อุ้ย เขาไก่บ่ได้เด้อเสียเดือน ก็บีบ
นี่บ่ นี่บักหอยใหญ่
อ่ะนี่คือเพื่อกัน
เกลือตื่นแล้ว
อู้ยตัวเข็งเนาะ
อืม อืม
นี่เป็นกำลังอย่างเลยครับผม
นี่โอ
อู้้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ งาม อืมโอ้โห
ทั้งบ้านประพลกำลังนำเริ่มบกเริ่มขอนเนาะ
แม่นเพิ่น อยู่แจกันอยู่แจเดียว อันนี้ตามสุดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ทันได้หากบไงเลยทีนี้ หาเปิดอยู่แต่บ่ค่อยพอเนาะ
เออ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  น้ำกำลังโบก
โอ้หลายตัวละ
อืม
ฮัด
อืม
เด็กมังถังเด้เด้เด้มังถังมัน
อืม
นี่
อืม อืม
หลุดมาเพื่อ
ดูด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  มันดูดไป นั่นล่ะ เดี๋ยว เลือกปลาเข็งใหญ่ได้นี่
เข่งใหญ่
ตกข่าง
ไปดินน้ำบนหลวดเนาะ
นี่มันบอล
ปลามันก็อยู่ตรงกันหน้าหลายเด้อครับผม ฝนก็บ่ตกทิ้งท้ายนำปกติฝนสิตกทิ้งท้ายปลาเขาสะเด้ปีนี้
ตกทางตกลาเนาะ
อืมแม่นปีนี้บ่ตก ปลาก็เลยขังในเงินหน้าหลายปีนี้
โอ้โห
อุ้ยสุดยอดครับผม
มานแต่เสาแต่เสียว
เด็กเขาเป็นตัวนึงนั่นมาขานะ อืม
เสียจ่อย ลูกดีจะได้ล่ะ สองสามตัว ทิ้งมันสอบส่วนด้วย กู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 
เอา
ให้เลยปุ๊ดปุ๊ด เร็วเร็ว ปุ๊ด ไปไปไป หานี่ มาปั่นก่อนจังหน่อย นี่โอ้ดูดลงไปลึกๆหมดเลยไอ้
ตุนลงต้มเลยเนี่ยต้มหลาย โอ้ได้สองอย่างแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้เป็นเสียงเลย ของนี่ ไม่พออยู่ไต่เฟืองคือมื้อนั้นเนาะเอ้ย
นี่
อันนี้มา
นี่ลองลองนี้พวกมีเฟืองเด้
อันนี้บ่มีเฟือง
มีเฟืองนี่ดุดไตเฟืองเต็มดิน
ง่ายๆบวกน้อยๆ คือเราไปไอ้ย่ามหนูมื้อนั้นเนาะไปใส่บวงหนูไปพอโอ้ย
ตกเอาป่าเหมือนพาเลื่อนกลับบ้านเกือบคำ
สุดยอด สุดยอดเลย
ย่ำหนูแล้วลุยป่าต่อเลย
หนูบ่หมานพ่อแม่
หนูบ่หมานหมานป่า
อืมดิล่ะ
อู้ อู้เต็มเต็มบ่
บ่
โอ้ยพี่น้องมันเฮาออกมาหาปลาขอนกันแล้ว
มันกระเดิด มาแล้วคุณนะ
มาแล้วแซ่ๆแล้ว
อุ้ยแต่มาแต่เช้ามาก่อนเพิ่น
พี่เสือเพื่อนตัวหนึ่ง สองสามอู
โอ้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 
้
ไหนล่ะ
มาแล้วมาแล้วไงล่ะ หายก่อนดิ แล้วเราไปไหนแล้วเดี๋ยว
แดงไปเลยพวกนี้
นี่ดูลงนี่แหละไม่ต้ม
ถุงมือใส่ถุงมือแล้วกดบ่คักปานใดจับปลานี่ดีได้ด้วย
นั่นดี
เออจุ่มจุ่ม จุ่ม
ต้มลึกเนาะ ลองรถไถพอดีเด้รถไถเหยียบ
บ่นี่เพิ่นจังมาอยู่
อันเทศตัวนึงนั่น นั่นนั่น
นี่
พี่มาอีกพี่พี่นั่นมือเจ้าพอดีนะ
นี่
นั่นน่ะกวาดไปใส่พอดีกวาดไปถมละ
นี่ บ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหปลาคอกับนี่
นี่
อู้
โอ้ย
มาแล้วเราเข้ามาแล้ว
นี่ เอื้อ
ว้าคน
จอดเลยอุ้ยหน่อยๆด้วยจ้ะนี่
เห็นหลายบ่ เอ้
บวกหน่อยๆเนี่ย
ยบวกหน่อยๆพูนเกือบครึ่งถังคือกัน
โอ้ มาได้หมดเลย
โอ้ยไปพอขนยังไงด้วยยางหามึงอีกเนาะ
อืม
ยางหามึงอีกก่อน
เดือดบก พูดตำๆพูดงานพูด
ไปยางเบิ่งก่อนเบิ่งปลาขอนต่อครับผม อืมหอยเพิ่นเอาจ่อย
เอาไปเอาแล้ว
อู้ได้หมกยางคักดินี่เนาะ หอยเพิ่นเอาแล้วซะเดียวยังอยู่เลย
อี
พูดดิพูดดิ
อืมฮ่าฮ่าฮ่า
อู้หอยเพิ่นเปิดเอาแล้วนี่
เอาไปเปิดเอาแล้ว
นี่มันปั่นสะยังดีเลย โอ้ยมาสาไปหน่อยหนึ่งทีดิ
ห้ามเอาเลย
ถือบ่
ถือ นี่เส้นนี้
โอ้หอยเพิ่นเอาก่อนสั่นหลายคักดิ เอาพอละเมื่อยเดียว
อืม
ไหนพอ
นั่น
โอ้ได้เสยอู
ได้ซื้อค่ะ
้ เก็บตก <laughs> เป็นบอกก่อนนะคักดีเนาะ
แม่นจ้ะนี่ ได้
งาน
หมานบวกหน่อย
เราไปหาหมองลางก่อนบ่ ลงเบิ่งพุ่นเนาะ
ไปเบิ่ง
โอเคมันบ่อนที่เสะเดือนพุ่น
นี่ยังนี่
พุ่น
นี่ยังนี่
พุ่นนะพุ่นนั่นพุ่นนะ
ไหน
นี่แก่ก่อนเท่านี้
นี่วะ
นี่นี่ดิหนังคุ้นๆอยู่นะ
โอ้นี่ได้เปิดนี่ เปิดไม่เชื่อมันเนาะ
พ่อจะเอาก่อนหนึ่งจะได้ดิ
โอ้คนเอาก้อนนี่ คนมาเอาก้อนนี่ เจ็ดแหละเจ็ดวงเดือนแหละ ขึ้นก่อน โอ้
อู้หอยเชอรี่
สีทอง
โอ้เหลืองเออเหือเลย
เนี่ย ไหน
นี่ดิเอาพอหน่อย
ไหนนี่จะโต
บ่มีแล้วคนเอาหมดแล้วเนาะเหลือเหลือนิดหน่อย
เป็นเอาเบิดแล้ว โอ้ได้อยู่
นานได้อยู่ โอ้โห ว้ายแต่เพิ่นมาเอาก่อนเต็มปี
เต็มจริง
ใส่ถัง ล่างๆเฮา หาหมองล่างก่อน พี่น้องป้านี่หูทอครับผม
ว้าโทนี่ไม่ไอ
อู้หลายแฮง
เจ้าผีก็หลายคือกัน
มีฟังเสียง มีเสียงป้าด้วยครับผม
ไม่ชอบเลย เอาไปได้
บุบเบียบบุบเบียบเลยหลายแฮง
กบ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 
คุบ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 
เดี๋ยวถุงมือขาค่ะ
เอาเร็ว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 
โอ้
อู้หลายแฮง
ย ไปมาแล้ว
ออกมานอกทอเลยนี่อุ้ยตัวใหญ่เลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยผมโยนขึ้นไปก่อนโยนขึ้นไปก่อน
ถุงมือย่างตัวนั้นอยู่ในกระสารถ
เอาถุงมือแขนกุดมาใส่จ่อย
เออ
นี่กุด โอ้ยไม่ไหวเลยเสียดาย โอ้โหหลายแห่งตัวใหญ่เลยกรอบกรอบโยนขึ้น
กระสุนใหม่คอยเนี่ย
กรอบโยนขึ้นก่อน
เดี๋ยวดิกอแม่นขึ้นไม่ได้
โอ้ยหลายหลาย
คนลาดไว้อยู่ คอก็มี นี่ บัวบ่ได้ โอ้คือหลายขนาด โอ้ยผุนไปจากผุนหมดแล้วโอ้ย
อู้หลายแห่ง โยนขึ้นโยนขึ้นไปก่อน
บังไว้บังไว้
ลงน้ำวะ
บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
เกือบลงน้ำ
โอ้ย ดูเดี๋ยวโอ้ย
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ อู้หลายคัก
โอ้ไปเดี๋ยวประคอง
อู้ย อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถังมันอยู่เทิง
แป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาต
เดี๋ยวมือก็ถังมา
ขวดมันเลิกแล้วก็ตักน้ำ
คุบคุบจะเลื่อนคุบ
อืม
อันนี้ไปเรื่อยมันตื้นออกไปทางฝุ่น
โอ้ ย
จับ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 อุ้ยหลายแห้ง
มาเอาข้างในบ่ได้
เอาปากทอซื่อได้นี่มันออกมาเนาะ
อืม อุ้ยมันหลุดไปหมดเลยไอ้
อุ้ยหนูก็อยู่นี่หนูใหญ่
โอ้ยขาดปลาเดี๋ยวข้างไหน
เห็นหนูนำดิ
มองนึงกับสะพอควร ที่เรื่อยเป็นออกมาข้างนอกอยู่เพิ่ง
อืมอืมเดี๋ยวไปเอาหัว
เออเออ โยนขึ้นไหวบางหันนี่แหละ
โอ้โหตกไปหมดอู้ย
ทะลุออกไปบ่
อืม
คอยจับเอาคอยจับเอา
มาดู
ปลาดุกโอ้
กำได้จังไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ปลาดุกเอาขึ้นนี่
ยัง
เนี่ย
ปลาออกไปหมดเลย
ปลาดุกก็ใหญ่เนาะ
อืมพี่อะไรกัน โอ้ยจอดเลย อ่ะ ใหม่ออกก็น่า ใหม่ออกก็เอาออกก็มา เอาใหม่ออก
อ๋อขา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 สวิง
เย่โว้ย
เกาะไปได้ล่ะ อู้ปลาไหลแห้งครับเอาบ่ทันหนึ่งเนาะ
โอ้ย อืม
ยุบทะลุออกไปหมดเลย
เด้อแนมเด้อแนมเด้อ
เนี่ยเดี๋ยว
พูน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 ้
โอ หางไปเสียไปครับผม
โอ้ยอ่ะรับไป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 
โอ้ตัวใหญ่เนาะ เอาเบื้องเปิดปิดปากทางออกก่อนแต่ละ
ไห
นี่มีปิดเออมองมือเจ้า นี่เพื่อนทั้งหลังนี่เพื่อนเออ ยัดไปแน่นๆอู้หลายแห้งพี่น้องหลายแห้ง
เสร็จวงเดือนบาทนี่
อุ
พูน้
ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเบิ้งใกล้ๆ
ปลาดุกก็มี
ปลาปลาดุกกับนี่พี่น้องมันปลาผมเป็นก้อนเลย
ไว้ไว้ไว้
เอาเอาเดือนคุบจับทีละตัวต้องเผา
มันแม่นสิไปทางไต่ติน เอาไปก่อนทางไต่
อัดไว้กดดีๆมันแน่นไว้ไปบ่ได้ดอกเออนะเออนะ นั่นเพื่องไหลลงแล้ว ปีเพื่องมาปิดทั้งพีไว้ปิดทั้งพีไว้ ปิดทั้งสูง เออ
มีแต่แนวเรียนได้เสมอ
ขอแต่ของแปลกเนาะเรือนนี่ เบิ่งเบิ่งเอ้ยปลาเข็งตัวใหญ่เลย
นี่ แข็งไง
เบิ่งครับผม อย่างๆเลยล่ะนี่ดูนี่แสบๆมันๆ
ปลาในหูทองโอ้ยอยากได้ดีไม่จะได้สิได้
โอ้ปลาดุกปลาดุกโอ้ยดุกไรแฮะ
ปลาดุกนะ ควัดอะไรบ่วะ
บ่พอเปิดตัวน้อยเปิดน้อย ควัดตรงนี้
ควัด
พอแล้วมาเมื่อกี้แล้วว่าปุ่นโดดกามปุ่นเต็มเลย
เอาควัดบ่ได้เด้อจ้ะ
คอยจับถึงน้อย
ว่า มันค่าอันนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิออกไป
มันค่าอันนี้ ค่าหิน
ขาหินคอยจับเอา
ดูลงไปทางใต้หรือว่า
อยู่ในท่อนี่มันเกือบซ้ำซาหนึ่งหมดเลย ไหลแห้ง ดูเสียงในท่อบุบบับบุบบับเลย
อู้นั่นดุดปะดุดปะดุดปะดุดดุดไปจ่อย เอาบ่ได้ไหม
ป๊าดถูกเลือด
บ่ได้
ปลาในท่อไหม อู้ไหลนี่
นี่ก็ เดี๋ยวเขาสิเขาบุมุดเขาไปเลยบ่วะ
อย่า เจ้าสิมุดเข้ามาเลยนะ
เออก่อน
เนี่ย
เอาเอาเอา เอาหน้ามืดเขาก็เมียบลงไปเลยติ
เออขอน้ำออกหมดคือทีสาน้ำออกเนาะ
เออ ถ้าหน้าอ่อยมือเขาก็นอนกวาดเอาเลยติ
ดูดิปลา
อุ้ย บ่วัน
เขาไปได้ก็ได้เลยที่ปลาเต็มเลยที ปาด <laughs> ไหลคักเลย
เอายังบ่ได้เลยนะ
ขอจับพื้นตัวมาเออ
ต้องจับทีละตัวเด้อจ้ะ
แมน
แน่
แน่หลุดออก
โอ้
อืมไหลแฮะเดี๋ยวศีรษะอีดีแล้วนี่
อิหยังซะ
ใส่ปลา
สาวเลยติ
น้ำผู้ร้ายดอกน้ำไม่น้อย
อืม
นี่สามปีพอดีเลยนี่ สูงสูง
เดี๋ยวเด้อคอยคอยโจ๊กเอาปลาอยู่
อันนี้ก่อนเนาะ เอาตัวนี้หมดก่อน <laughs> หลายครับ
เฮ้ยหนียังเอาบ่หมดเลยจ้ะ
หางไปเสียเลย
งั้นออกมาอีกเลย เจ้าไอ้เนี่ย เด้อ
เอา
นี่
อุ้ย
คุณ คุณนะคุณนะ
สุดยอดเลย
เขาไปอยู่จังไดนี่
อีโอ้ย ปาดเห็นไหนเอาเห็นไหนเอากรอบกรอบกรอบเลย อุ้ยมาเอาเครื่องกกเอาเครื่องออกก่อน
อ้าว เอาออกก่อนข้ามือ
แน่ ไม่จะได้ระบาด เสาเดือนนี่ นี่ออกมาเลยวะ
ฮะ
โอ้ตาลายตาลายนี่เด้อ
ไม่ฮะไม่ฮะ
ตาลายนี่เด้อ
เอากับวางก่อน
อุ้ยข้าวข้าวเดือน ข้าเชือก อุ้ยป่าอย่างหลายเลยอยู่นี่ อุ้ยเป็นเสียบๆเลย
ก็อาดไว้อยู่
เอาออกมาก่อนเอาปลาออกมาก่อน อุ้ยหางเป็นเสียบๆพี่น้องมันกระปุกกรอบมาเลย ปาด
บ่ได้พอโต
บริพอโต
บอกว่าไม่ฮะไม่ฮะ
อุ้ย
ปลาดุกครับ ปลาดุกสวยๆปุ๊บ
โอ้ยปลาดุกทึ่ง โอ้โห
ไปถึงก่อน
คุ้มคุ้มคุ้ม นี่ทอที่ซ้ำไดบ่นี่เนาะข้างนอกซ้ำนี้ได้ครับผม
อืม สุดยอดเลยไอ้มันทุลงไปไต่เมื่อไหร่
อย่ามันดูได้ที่ว่ายัดแน่นไว้กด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 ไว้แน่น เอาบ่ได้ดอก
มันทุไปได้ผล ถ้าน้ำออกไปได้บ่นี้
บ่น้ำมาติดคอ
โอ้หลายแห้งจ้ะ
ปาดโถ
จับเสียง
เอาเลยจับเลยคุบคุบคุบ หู เอาเอานี่นี่ซ้ำสิหมดจะคำพอดีแหละมือนี่ ไหล อุ้ยกล่องจะชัดพอชัดเลยแง่มองเหลืองเลย เอา
เด้ชัดอยู่ดอก
แดดแห้งเนาะ
จับอาสิสาแน่ได้จ้ะเพราะมันคานี่ใหม่
จับยากปลาดุกน้ำหอม
เศษใหม่เศษไหลเต็มเลย ก็นำมาปิดปากท่อ เฮ้ยปลาดุกตัว
ปลาดุก หาไปเสียบเลย
ยาว
หลายอีหลี พี่หอดอยู่ไตเพื่องพี่ พาด
มาดูกัน
อย่า ปลาอยู่ปากคออู้เอาจับจับจะเพิ่งที่นั่นจะเพิ่งเปิดจับจับก่อนจับก่อนเอาข้างนอกก่อน
มันจะทางไหนเหรออู้ไหลแห้ง จะได้วะสอนเอา
นี่ดึงยาเส้นนี้ออกเนี่ยข้างหน้านี่
สอนเอาก็บ่ได้ จะได้วะสิได้ปลา
ส่วนบ่ได้ที่ค่อยๆจับเอาที จับเทอโต้เทอโต้เทอโต้ขึ้นมาก่อนบ่ต้อง
ไปแล้วมั้งอ่ะปลาดู ไปไหนวะ
ไปบ่ได้ดอกไปบ่บ่ได้ไปนะเห็นอยู่
ไปไหนอีหลีวะ
เปิดออกหมดได้มั้งเดี๋ยวเปิดออกหมดได้
จับหยาค่านี่ ค่าไหม
พูดจับเป็นขอนๆออกมาเถื่อตัว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
จับบ่บกดอกบกอยู่บ่
บกเลย
ขึ้นมาจากปากท่อคือเก่าตัวมันเห็นบ่
ลองเบิ่ง โอ้ยสมพอตะปาไปไหนปิดเรื่องผมไปก่อน
คือเก่าปิดบ่อยู่ดอกเพื่อนเพื่องเอาเขาจับป้าพุ่น
จับบ่ได้ ค่าใหม่อยู่ค่ะ
หลายนะครับ อืมกรอบกรอบกรอบใช่เลยใช่เลย อืมหลาย
น้องมันออกไปด้วยป่า
เอาบ่ได้ดอกเฮ็ดคือตรงอยู่ อุ้ยปลาดุกตัวงามเลย จับไปดี
จับหยากปลาดุกมันโดดไปแล้วแหละ มันโดดได้
ปลาดุกไปใส่ดอกนี่แหละ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เคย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 แต่เอาคืนไหม จับเอาจับเอาเลยเต็มเลย ค่อยๆค่อยๆ หลายอีหลีเนาะ
ไหน ลูกสาวจะนอนละ เป็น
ตัวใหญ่นำไดนั่น
ลูกหมุด หมุดทอก่อน สมาชิกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆลูกหน่อยลูกยังกัดใหญ่เมื่อไรยังแต่หนองบีม
โทรเอาลูกชายมาดุดทอบ่
โอ้ย
บ่ไหวอีกเนาะ
ตัวใหญ่ลูกชาย
ลูกชายใหญ่กว่าบ่ฝนอีก
ตัวใหญ่ใหญ่กว่าพ่อพอ
โอ้เดี๋ยวบ่ฝนเขาเองก็ได้เดี๋ยวดุดเอง
เจ้าก็ ลากเลยเดี๋ยว
อู้หลายแห่งมีทอหลายแห่ง ไก่หมดยัง
นี่ปลาเข็งไง
โอ้ใหญ่ยัง
โว้
เข็งกับผม
ตัวดุ ว่าหมดไงเด้ตัวยังตัวดุลายอยู่ แต่มันเอาบ่ได้ไง
จับยากดู
ตัวดุจับยากเนี่ย
เมื่อตะบอลนี่ครับ นี่แล้วอุ้ยยังปลาดุกอู้ปลาดุกไปติดเจ็บ
โอ้ อัดอัดอัดเดี๋ยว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 เอาออกก่อนเอาผ่าออกก่อน
อุ้ยข้าข้าอู้ไอ้ยังหลายเลยครับผม
เอาผ่าออกก่อน ผ่าออกก่อน
อู้ทายยากไงเนาะมุมแคบเนาะ อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่อู้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก เออปลาดุกออกปลาดุกออก
ไห เบิ้ง
จับก่อนจับก่อน
เบิ้งออกเบิ้ง
นี่ ไปถังมาใส่ไปอย่างหลัง
มึงดู ถังป้าที่นั่น
แล้วถังใส่ง่ายกว่าได้ขอว่าสวิง
ตายแล้ว
วางยากไง อู้ยป่า ท่านหมดเลยพี่น้องเต็มเลย
จับจับจับ จับจับ ขวดของแกจ่อยอุ้ย ว่าจะเร็วว่ะ
รุดออกได้แล้วเป็นเป็นหลืบเนาะนี่เพิ่งปิดๆแล้วกดลงเลย เปิดออกไปเลย เออนะกดแน่นๆไว้ที่เหยียบเหยียบลง เออนะไปบ่ได้ดอกอยู่สูงๆไว้ เพื่อนไปใส่สูงๆไว้ เนี่ยใส่สูงๆไว้ไหมเหยียบข้างล่างแล้ว
โอ้
ไงเธอปีนขามไปได้เลยนะ
นะครับ
นั่นนะเพื่อนนั่นออกมาเลยนั่น นี่ให้เพื่อนนี่ใช้เดือนนี่
นี่มาข้าใหม่นี่ โอ้ยมันมาในใหม่เอง
ออกบ่ได้ดอกไม้ยาว
บอก ป้าหันไปในใหม่ไหม โอ้ไปดู เดี๋ยวไว้ก่อน
แน่บ่เห็นดอกบักหม
พูดไปต้องพูดที่ละพูด
บักหมเจ้า
เออไปไปเป็นหยังบางโฮมก็เห็นง่ายมั่งพี่ป่าอยู่พี่
อยู่ที่ใส่ เสีย พอฟังนี่ดีทั้งที
พี่ป่าอยู่พี่มา
บังหมเจ้าเนี่ยบ่เห็นคือเก่าเอา ปลาไปเสียบเลย
บอกว่าป้ามันเอหลีอยู่บนนี้นี่มา
หูอยู่ แน่บ่เห็นตีนบังบังหม ปวดหูย บอกเลยขอนดิ
จอดเลยป่าแม่
ป๊าดตัว
ดุดไปหมดแล้วนี่มันมีหูดุดหมดนี่ไง เออ
กดลงไปทีละเอาเครื่องกดลงมา
โอ้ยดุดไปหมด
มีปลาดุก
นี่หนึ่งตัว
ตัวใหญ่เลยปลาดุก คอยจับเอาคอยจับเอา
ตัว
เครื่องถังผมเด้อนี่เด้อ เอาแต่ปากทอดิมองเดียวจะอีหยังเราเสด็จเด็ดอยู่ ปุ่นโดดขามไปแล้วนั่น
นั่นนั่นนั่นไปหาล่ะบ่ต้องจับบ่ต้องจับปล่อยไป
อืม นี่
กรีดด้วยจ้ะจับอย่าง
ปลาตัวงามแห้ง
โอ้ยปลาดุกหลายอยู่แล้ว หมุนไปเลย
พุ่นดิดูเต็มอยู่เลย
หมุนไปสิ
พี่อยู่พี่
โอเค มันหมุนมันมีไหมยุค่าอยู่นี่ ไปซะ หาขู่หาทางมาซะเอาไอ้
อ่ะ อ่ะทั้งผีคือปลาขอนเนาะที่เขาได้มากเนาะ
ค่ะแม่จ้ะ
ทั้งผีคือปลาปากทอเลยครับผม
บุญกีฬา
รวมในทออุ้ยหลายสำคัญเลย
มาไปล้างกันหน่อยเนาะ
หลายครับ โอ้เกือบเต็มถังสีแล้วเรื่อย
อยู่ได้ยังไรมันเสาเลยฮะไปจะได้ไปไปล้างน้ำก่อน
โอ้ ล้างได้ นี่มันล้างก็แล้วทั้งน้ำน้อย อันนี้ตักในปากทอล้างเลยล้างพี่ตักปากทอใส่เลยดิ เออตักในทอเลย
โอ้
เออมันเป็นหยังมัน
ไปล้างหน่อยอีกแล้ว
เอออู้ยกบโทนเลย อือยกบโทนเลยพี่น้อง หลายครับ
เออเต็มตัวครับพ่อ
เต็มถังสีเลยแล้วนี่ อู้หนักแห้งหนักแห้งใช้เลือดยกบ่ขึ้น
เอาก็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  เตรียมจอด
นี่ตัวใหญ่เลย
อืม
เอารับไปทำผลแล้วก็สิเอาใส่ถุงเนาะ
ถึงเสียน้ำเลย
ใส่น้ำไว้ก่อน ไปซองในปากคอก่อน อือพี่น้องหลายอย่างครับ
โอ้ล้าง
อุ้ยมาแบบฟุกๆอีกแล้ว เดี๋ยวซาในทอก่อนเดี๋ยวชีวิตเขาไปเอาในทอ
นี่
หลายแห่ ไปใส่เอาใส่เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถังไว้ถังสีไว้ซาป้า
ต้องใส่ถังก่อน
เสียน้ำไว้
มันจะได้ละโอ้ เนี่ย มันยางล้างบ่สะอาดหรอกจ้ะ
เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำสาลึกๆเนาะ
อืม น้ำบ่ค่อยหลาย
วางลงมาเลยเดี๋ยวใส่ถุงคือเก่าละเออ เออเครื่องถัง แฮะโดนเต็มเลยเอา
เดี๋ยว
เครื่องถังเลยครับผม
อยู่
ขอนแจหนึ่งครับ นี่ทอ
ปากคอเนาะ
ปากทอได้ครับผมเดี๋ยวนี่ทออู้ทอหลายแห้ง